แค่สิบบาทเนี่ย
สิบบาทนะครับนี่
ใช่
หมูผัดพริกเผา
เออขายแค่ยี่สิบก็
แต่แจ่วฮ้อนนี่เริ่มต้นยี่สิบนะครับผม
อ่า ก็คือเราปรุงสำเร็จให้เลย
ครับปรุงสำเร็จเรียบร้อยเลย
มีหมึกมีหมูมีไก่
มีหมึก
ใส่ทุกอย่าง
ไฟตรงแบบนี้นะครับผมไฟเชฟ ไฟแรงๆให้มักแจ่วฮ้อนมาลองครับ เบิ่งครับผม ยังเยอะ สวัสดีครับผม มาครับร้านสิบบาทภาคสอง มีลูกค้าเยอะเลยครับ ลองเมนูใหม่ๆครับลอง ราคาบ่ได้คือก๋วยเตี๋ยวครับผม ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้ว เบิ่งน้องๆกินมีก๋วยเตี๋ยวครับส่วนมาก ถามชื่อก่อนครับยังบ่รู้จักชื่อพี่อยู่
อ๋อผมชื่อเล็กครับ
พี่เล็กเนาะ
ครับ
คนจันทร์
ส่วนนู่นชื่อ ยายจอยครับเรียกกันย่อยยายจอย
<laughs> จ้อยหมองใดครับเนี่ย
<laughs> สมัยก่อนเคยจอยครับ
<laughs> สมัยก่อนวะครับผม หยอกหยอกครับผม
แต่จริงๆเราก็ชื่อว่ารุ่งนภา
อืม แต่คนจันทบุรีนี่สูงเนาะครับเนาะที่เป็นสูงสูงอืมหุ่นใหญ่ดี
ครับ
นี่คนนี้เขาอยู่จันทร์
ครับ
ครับ อันนี้คนคนที่นี่
ครับ
อันนี้คนที่นี่คน นี่แหละคนบ้านนี้แหละ
นมสะอาดเขาพัดนะกินมากครับผม
ไปทำงานที่จันทร์ที่โรงแรมที่จันทร์ก็
โรงแรมยังครับ
เจ้าหลาวทอแสงดี
เขา
อยู่ หาดเจ้าหลาวครับ
หาดเจ้าหลาว
หาดเจ้าหลาว เคยไปผ่านครับผม
อันนี้เหมือนกุ๊กอันครัวไทย
อืม
ผมมันช่าง
สั่งครับ
ช่างซ่อมบำรุง
อ๋อ
อ่า
โรงแรมแจ็คดาวครับโรงแรมนะ
นี่
อันตอนนี้ก็น่าจะ
ห้าดาวได้นะ
นะแต่ตอนที่ทำอยู่มันมันมันเป็นสี่ดาวนะ
ครับ
มันทันได้ห้าดาวเพราะว่ามันมันเพิ่งตั้งใหม่ไง
นี่ครับรับส่งนอกพื้นที่ครับนะครับผม
ส่งค่ะ
ครับผม
ส่งอยู่ครับ
สั่งได้ครับสั่งทางใดครับนี่
ก็ทางโทรศัพท์ทาง Messenger ทางไลน์ได้หมดครับ
Messenger
ฝาก
แต่ก็จะส่งอยู่ใน
ซื้อร้านซื้อวางได้นะครับใน Messenger
Messenger ก็รุ่งนภาเถาทิพย์ครับ ตามชื่อป้ายนามจริงชื่อจริงนามสกุลจริงเลยครับ
ใส่ครับใส่ไฟ
นั่นครับหน้าร้านเลยครับ
อ่ะ
ชื่อเฟซ ชื่อ Messenger
ผู้สาวกินก่อนครับผม <laughs>
นี่ก็ลูกค้าประจำเนี่ย
นี่นะครับ Facebook บ่ครับนี่
ครับชื่อจริงนามสกุลจริงเลย
Messenger นะครับผม ใครอยากสั่ง
ตัดนอสอออกอย่างเดียว
นี่ครับเบอร์โทร แซ่บป่ะครับ แซ่บอยู่จ้า โอ้ นี่นะครับแซ่บป่ะ
แซ่บครับ
แซ่บครับ แซ่บอีหลีครับผมก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่เด็ดมากเลยของครับผมโอ้โหเยอะมากเลย มีทุกอย่างครับผม สดพร้อมสะอาดดีพร้อมครับผม ยกจากหมึกเนี้ยเป็นกระดูกกึดๆเลย ครับกุ้ง อันนี้น่าจะเป็นไก่ฉีกป่ะครับ แน่นอนครับคุณแม่
ค่ะ
ครับ
เอามาเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีก
อืม
เป็นพวกก๋วยจั๊บ
ครับ
แล้วก็มาเป็นฉีกฉีก
สุดยอดเลย
เลยเป็นก๋วยเตี๋ยวเอ่อไก่
ครับเส้นก๋วยจั๊บก็ยังมีครับผมอืมก๋วยจั๊บยวนด้วย
เออแล้วก็ก๋วยจั๊บยวน
ก๋วยจับยวนก๋วยจับหลอด
ครับ
ก๋วยจั๊บหลอด
ผัดซีอิ๊วผัดไทย
ครบครบครับผมบอกเลย
เขาเราก็ไม่ได้ใช้แบบโนเนมนะครับ
ใช่ครับพี่ครับผม
นี่
อ๋อ
เขาเราใช้
มาตรฐานครับแบบนี้ ยี่ห้อนี้แซ่บที่สุดแล้วครับร้อน
ครับแซ่บที่สุดแล้ว
ครับ
คืออยู่โรงแรมก็ใช้ยี่ห้อนี้แหละครับ
ครับ
ตัวห้างเสียง
หัวข้างเซ็ง อันนี้แค่สิบบาทเนี่ย
สิบบาทนะครับนี่
ใช่
หมึกผัดพริกเผา
เอาพออยู่ได้ไม่เอามาก
โอ้โห สุดยอดครับ
เออขายแค่ยี่สิบก็
แต่แจ่วฮ้อนนี่เริ่มต้นยี่สิบนะครับผม
อ่า ก็คือเราปรุงสำเร็จให้เลย
ครับปรุงสำเร็จเรียบร้อยเลย
มีหมึกมีหมูมีไก่
มีหมึก
ใส่ทุกอย่าง
อืม
อ่ะ
เหมือนพวก
กุ้ง
สุกี้หมึกเนื้อย่างต้มเลยตอนนี้ครับ
ใช่ แมนค่ะ
อืม
ก็ผักบุ้ง
ครับ เติมผัก โอ้โหเยอะมากเลย แล้วก็น้ำแจ่วฮ้อนป่ะครับ
น้ำแจ่วฮ้อน
สุดยอดเลยแหละ
อันนี้ก็ต้ม
แล้วก็เติมซุป
ซุปแล้วก็รอให้มันนี่
ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ
อ่าแล้วเราก็มีน้ำจิ้ม
มีน้ำจิ้มด้วย
ต้องรอให้มันเดือด
ไฟตรงแบบนี้นะครับผมไฟเชฟ ไฟแรงๆครับไฟอ่อนบ่ถึกสูตรแน่นอน
ไฟอ่อนไม่เอา
สุดยอด
น้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มแจ่ว
ซุปน้ำจิ้มครับ แบบข้น
ค่ะ
ๆนี่อุ้ยเดี๋ยวผมเขา
ข้น
จิ้มแจ่วฮ้อน
ยัง
สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมมาครับ โอ้โหเพิ่งแนวผม
ถือก็ได้
แจ่วฮ้อน
ถือก็ได้
สุดยอดมากเลย หมึกผัดพริกเผา เยอะมากสิบบาทได้ครับนี่ หาได้ที่ไหนครับสิบบาท แซ่บมากเลยครับผมสุดยอด หอมโหระพาครับผมพริกเผายี่ห้อนี้ แซ่บมากจริง
เอาฝนมาแล้วยายพา ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
เดี๋ยวจะต่อผมมาลองแจ่วฮ้อนก่อน อืม
ไข่เค็ม
ครับหมึกผัดไข่เค็ม จานอย่างใหญ่ครับผม เด็ดขนาดใด มีแจ่วฮ้อนผมครับผมยี่สิบบาทด้วย
ตัวฝักยาว
แจ่วฮ้อนเขาต้องลีลาจังหน่อยครับผมเพราะว่าซื้อมันก็หูแล้วแต่มันฮ้อน โอ้ยมีกุ้งด้วยครับผมยี่สิบบาท อืม รสชาติแจ่วฮ้อนเลยแหละ แล้วราดแจ่วฮ้อนลงไปครับ ข้นมากเลย แซ่บลิ้นจวดเลย คุณหนาเลยครับผมเผ็ดสะใจ อืม สะใจแน่ครับผมแจ่วฮ้อน
ตบท้ายด้วยเล็กน้ำตก
มาแล้ว สิบบาทครับก๋วยเตี๋ยว โอ้โห สะใจมากแน่นอนเลยล่ะ เจอพริกเข้าไปเมื่อกี้นี่แสบจวดเลย ลองกุ้งบนโต๊ะใสๆครับ ให้มักแจ่วฮ้อนมาลองครับ
โอ้ย
วุ้นเส้นห่อละห้าสองห่อ
อะไรอีกนอกจากเส้น แค่นี้
ประทับใจครับ มายามไหน
อ้าวนี่ตังทอน
แซ่บเลย
โอ้ยจะไปเบิ่งน้ำแน่ จะไปจะไปเบิ่งน้ำอยู่หนองคาย
เยอะมาก เครื่องก็ครบทุกอย่างเลย ทีเด็ด เฮ้ยของโปรด เดี๋ยวสิบบาทครับผม เหยียบใส่กับหนาผมเลย ก็ เสียมากกว่าทุกอย่างอยู่แล้วครับผมก๋วยเตี๋ยวนี่ ยังชอบ
เอาเลยที่ว่าสะอ่อนบาดมึงสิไม่เอาเนาะสะดอก
ยายอะไรนะหนู ยายไพลี
สุดยอดเลยก๋วยเตี๋ยว
เอาออกให้พ่อ ใหญ่ขึ้นมากเอาไว้มึงสูบมาน้ำดอกที่แต่เน่า
น้ำหมูวัน มาครับเอาเมนูสอบอยู่ก่อน เน้นมือครับรอบนี้ เราเมื่อกี้กรอบๆไปแล้วทั้งไก่กรอบทั้งหมูกรอบ ไข่เค็ม มันมันนัวๆกลมกล่อมไข่เค็ม พริกเผ็ดมาก เสียดายไม่เบิดเสียงก่อน เบิ่งที่เด็ดครับพี่ พริกจิ้มปิ ผักสดๆ คันคนกินหน่อยคือเมื่อกี้นี่พี่เพิ่น เป็นแฟนกันเมื่อกี้คนหนึ่งกินสามสิบคนหนึ่งกินยี่สิบอิ่มเลย สบายยุ่มกันได้แบบ ราคาประหยัดพร้อม โอ้ย สาดเป็นแสบแล้วครับผม พริกอะ ตอนนี้ยังสูสาสูสาน้ำแจ่วฮ้อนอยู่เลย แซ่บมาก เห็นอาหารก็เป็นราคาเลยยิ้มเลยแหละครับผมเพราะว่าได้เยอะมาก บางไปกินร้านอื่นทำก็จะ สิบบาทก็ยังมีเขาจะบอกโอ้ยังมีอยู่บางทีเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวคือกันอย่างนี้ครับ
อันที่สาวเก่าที่สาวไปก่อน ที่หมอหรือว่าไม่ที่หมอ
แซ่บมาก เราปรุงร้ายเลย ใส่โหระพา เด็ดมาก เบิ่งครับผม ยังเยอะ
เออโค้กคนแก้วมาแล้วยังครับ ครับเดี๋ยวผมครับครับ ครับ
อื้อหือ
มาแล้ว
รับตาไหมครับเหงื่อเขาตา แสบปะที่นี่ เข้าสิบบาทไหม ครับไข่เค็มเป็นเป็นแบบ ไข่ขาวก็มี รสชาติลงโจเลยดีมือครับผม เลยเยอะถึงก็เบิกเนาะ ตามลูกไปเลย อืม จังสมบูรณ์แบบ อืม นี่คือจิ้มกับปิ้งไป ลูกชิ้นลูกครึ่ง สิบบาท นี่สามสิบ แล้วก็มีหมู สองชิ้น
ลืมกันแล้ว
สุดยอดอิ่มมากครับผม อิ่มจนเจ้าฮ้อนนะใหญ่สุดละ แซ่บมากไปแล้วครับผม เป็นสาวสวยๆได้บ้าน พาเบิ่งสาวๆมาเบิ่งมากินใหม่อีกครับผม แซ่บป่ะครับร้านนี้
แถวเยอะจ้า
<laughs> หลักเทศบาลนี่ครับผม แต่บาทครับ โอ้โหเกือบกินโบเบิร์ด แซ่บมากเลยครับผม
ค่ะ หกสิบบาท
หกสิบนะครับผม
เด็กก็ฝากถามว่าช่องอะไรเขาจะไปเข้าติดตาม
Luk Esan เล่นกินเที่ยว
อะไรนะ
Luk Esan เล่นกินเที่ยว
จ้ะเดี๋ยวจะบอกเขาให้
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
เขาถามมา
ครับผม
ค่อยไปไม่ตังไม่ก็ได้
อะไรครับผม ข้างนอกมีแม่ค้า แม่ค้าร้านน้ำงามๆผมได้ครับทางนี้
ไม่ไงค่ะดูบ้านรถไง วัดผู้สปอร์ต
ครับมีร้านน้ำพร้อมครับทาง
อัน โอ้ยฝุ่นฝุ่นหันไปทายทางฝุ่น
<laughs> ว้า แม่ค้าสวยพร้อมนี่ครับ
คอยคอยสิไหมเจ้าเด้โอ้
<laughs>
ทายผู้นั้นล่ะมันต้องผู้ใหญ่ บ่
ไปแล้วครับผม
คนเขารู้จักคอยหลายคอยอยากอายคน
<laughs>